เพียงหลังตาตอนนั้นน่าใจฉันนะ
อ่าพี่ชายคะ พี่ชายคะ
ครับเขาว่าไงครับ
พี่ชายพาหนูไปส่งบ้านปูหน่อยได้ไหมคะ
พี่สาว
แบบปะ
ให้ไปบ้านครูอยู่ไหนอ่ะ
เออได้หมดเลยค่ะเบบี
อุ้ยนะครับเดี๋ยวพี่สาวตามผมมานะ
มันทำเสียงหล่อเลยนะ พัดประกบนะมึงทำเสียงหล่อเลยนะมึงทำเสียงหล่อเลยนะ
เอาคันนี้คันนี้
พี่รวยจังเลยอะคะ
อะไรนะครับ เป็นเสียครับเป็นเสียสุลต่าน เฮ้ยไอ้รู้ไหนนี่ เฮ้ย
ใช่เว้ย
เฮ้ยไอ้โล้น
เฮ้ยพี่ขับดิพี่
ได้ค่ะ
ไม่ผม
มือขวามือขวานี่ เดี๋ยวกูขอก่อนนะกูขอก่อนนะ
ไม่เปิดประตูดิ
กูก่อนนะกูก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สุ ป้าป้ามึงเปิดประตูให้
เฮ้ยโหลพวกมึงตามคิวกันนะ
กูขอคนสองได้ไหมเพื่อน
ได้ว่ามึงได้อยู่แล้วล่ะเอาพี่สาวมาผมก่อนเลย
ได้ค่ะ เสร็จไวปะคะ
1 นาทีครับพี่
อะไรครับ
เสร็จไวหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพี่สาว รับอุ้มผมหน่อยเด็ก ไม่โมโห
อืม
ช้าเด็ก เดี๋ยวพี่สาวขึ้นมาหน่อย
ได้เลยค่ะ
อืม เฮ้ยหลบดิกูคว้างนี้เอง ชอบเลือดตรงพื้นอ่ะ
ได้เหรอคะ
สาว
โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋อน้องไม่ร้องเหรอเฮ้ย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 
ไม่ไหวแล้วค่ะพี่ชาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
พี่ชายไม่ไหวแล้วค่ะ
เฮ้ย
เอ้าพี่ชายไปไหนคะ
กูเจอผี